ชแวบ
ชแวบทันทันทันแทน
กำลังบวชเนนน้อยอยู่ครับ <laughs> น้องเขาจะบวชเนนครับจะว่าสีเหลือง
ทันทันทันแท น อันนี้ซ่อมแล้วเหรอ
ซ่อมแล้ว
นี่ต้นซ่อมก็ยังเป็นอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ครับ
โอ้โหเหนื่อยเลยทั้งนั้น เดี๋ยวไปดูต้นจริงหน่อย อายุเท่ากันเหรอ
อายุเท่ากันครับ
1 ปี 11 เดือน
1 ปี 11 เดือน แต่น้องใบเล็ก
อันนี้ใบทองหลางหรือเปล่าพี่ เหลืองเหลือง ทองทอง
<laughs> ปลูก ทุเรียนปลูกทุเรียนเลยไม่ใช่ทองหลาง
โอ้โห
ใบเล็ก
มันเป็นสไตล์ของพันธุ์เขา หรือว่ามันเคยเขียว
มันเคยเขียว มันเคยใหญ่
โอ้โห
แล้วมันก็ ไม่รู้จะไปทางไหนต่อครับ จนเนี่ยครับ จนมาเจอต้องมาถามผู้รู้คุณกวินครับ
เสียดายว่า6 เดือนที่แล้วคิวเราไม่ชนไม่ตรงกันก็เลยไม่ได้มาดูให้ตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราสำรวจแล้วก็คือสภาพดินก็คือดินแหล่งที่เดียวกัน
ครับ
หมอนทองพอไปได้อยู่
ครับหมอนทองพอไปได้ แข็งแรงอยู่
แต่มูซันคิงนี่อาการเอาเรื่อง หนามดำนี่อาการเอาเรื่อง
น้ำดำครับ
นะก็สอบถามประวัติพี่ลี่บอกว่าก็เคยใช้พวกนั้นแหละโปรแคปกับสิงห์ใหญ่แต่ว่ามันเขียวเสร็จ มันก็จะเหลืองอีก
ใช่ครับ พอเขียวพอใส่ไปปุ๊บฉีดพ่นปุ๊บเนี่ยมันจะเขียวแตกใบอ่อนกินอาหารดี แล้วพอเรา พอ2 เดือนพอครบ2 เดือนปุ๊บมันก็จะ
หมดอีกแล้ว
หมดอีกแล้ว ครับ
นะ
ใช่
ก็เมื่อกี้เราวิเคราะห์แล้วว่า แหล่งดินที่เรามาทำกันเนี่ยมันขาดอินทรีย์วัตถุ นะครับเราเห็นเป็นเม็ดหินอะไรค่อนข้างจะเยอะ
ครับ ค่ะเป็นสวนยางเก่า
เป็นสวนยางเก่าในอินทรีย์วัตถุไม่ต้องไปสืบแล้วมันเป็นเหมือนที่ลาดด้วย
ค่ะ ที่ลาดลงมาจาก
ที่ลาดลงมากลุ่มนี้มันจะไม่ได้ค่อยเก็บอินทรีย์วัตถุอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเพราะมันก็จะไหลไปตามน้ำเรื่อยนะมันก็จะเห็นเป็นเม็ดหินเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือดินตรงเนี้ยพอเรามาปั้นโคกเนี่ย ทำให้มันเก็บธาตุอาหารได้แป๊บเดียว
อืม
นะเดี๋ยวก็ต้องเรียนแบบเหียเนี้ยเลยอินทรีย์ดำลง โคกละ1 ถุง
ครับผม
วันนั้นเหียเนี้ยโรยไป700โคก
<laughs>
เห็นโรยทั้งวันก็บอกโอ้โหกว่าจะโรยครบ700โคก
ได้เลยต้องเข้าโปรแกรมเต็มแล้ว
นะ ต้องเข้าโปรแกรมเพราะว่าความยั่งยืนของทุเรียนเราเนี่ยคือทำดินให้ดี
<laughs> ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเรามา2 เดือนเหลืองอีกแล้ว
ครับ
ฉีดให้เขียวแป๊บเดียวมาอีกแล้ว เหลืองอีกแล้ว FC
ขาดไม่ได้เลย แฟนเขาบอกว่าขาดไม่ได้เลย
เห็นฉีดโปรแคลตลอดเลย ฉีดแล้วมันเขียว
<laughs> ใช่ครับ
นี่ถังยังตั้งอยู่หลายถังนะ
ใช่ครับ
ฉีด แสดงว่าการปรับพิษดินอย่างเดียวไม่พอ
ครับผม
อินทรีย์วัตถุนี่เรามองไปก็มีแต่หินแล้ว FC ตอนนี้เดี๋ยวเราให้เติมอินทรีย์ดำต้นละ1กระสอบ
ครับ
20 กิโล
ครับ
นะอาจจะปีหนึ่ง2ครั้งหรือ3ครั้งเดี๋ยวเราดูสภาพการตอบสนองเขาก่อน แล้วก็พอเราใส่อินทรีย์ดำปุ๊บเราก็จะบูตดิน บูตดินก็จะเป็นกลุ่มที่จะมาย่อยพวกเนี้ยพวกสารเคมีพวกอะไรต่างๆย่อยให้มันกลายเป็นธาตุอาหาร
อืม
ให้พืชเอาไปใช้งานได้มันอาจจะมีอาหารอยู่ที่พืชใช้ไม่ได้
ครับ
นะครับก็ใช้2ตัวนี้เป็นหลักนะส่วนโปรแกรมให้ปุ๋ย กับธาตุอาหารรองโปรแคปกับสิงห์ใหญ่ ก็เดือนละครั้ง
อ่า
นะมีการปรับวิธีหน่อย FC บางคนอาจจะให้ตามรอบใบก็ว่ากันไปแต่แปลงของพี่ลี่เนี่ยเราอยากให้เดือนละครั้งไปเลยนะครับ หว่านโปรแคปประมาณต้นหนึ่งน่าจะสักกิโลได้ นะครับหว่านเผื่อมาหน่อย
โอเครอบวงนะเส้นรอบวงครับ
รอบวง กิโลแล้วก็ปุ๋ยสัก3กรัมหรือ 4กรัม
ครับ 4 กรัม
เราดูให้มันปริมาณเนี้ยตีรอบนอกมา
ฮะ อันนี้คือใส่เป็นตารางไปเลยนะ
เดือนละครั้งไปเลย
เดือนละครั้งไปเลย
ไม่ต้องดูรอบใบ
โอเคครับ
นะเพราะว่าปุ๋ยเราอ่ะมันไม่มีการสูญเสียอยู่แล้วขอให้มีอินทรีย์วัตถุ
ครับ อ๋อ
ในการยึดเกาะกันไว้
อ่า
พืชก็จะได้ค่อยๆกินไปในทุกๆเดือน ถึงเวลาก็มาแล้วก็มาเก็บหญ้าเก็บอะไรปกติไปทางดินนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้น6เดือนเราค่อยมาดู
โอเค อืม ได้ครับ
ตรวจ pH ดินกันบ้างหน่อยอะไรไง
ผมมีความหวังแล้วเริ่มมีความหวัง <laughs> จะต้องจับศึก
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหลืองอีก ตั้งจับศึกอันนี้นี่ใกล้แล้วเนี่ย FC ทีนี้ทางดินก็โปรแกรมประมาณนี้พี่ลี่จำได้
<laughs> จำได้ครับ
โอเคทีนี้ทางใบ นะครับทางใบก็ให้เดิน RI9 บวกโทแพน2ตัว
ครับ
ตัวอื่นที่เคยใช้
ครับ
อะมิโนเอย ซิงค์เอยแคลเซียมโบรอนเอยสาหร่ายเอยเก็บไว้ก่อน
ครับ ครับ เก็บไปก่อน
หมดยัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
<laughs> ถ้าใกล้
<laughs> ไม่เติมเลยครับ
ไม่เป็นไรถ้ามันมีเหลือก็ฉีดสักรอบหนึ่งให้มันหมดไปแต่ว่าถ้าเป็นของซานโฮโมเดลก็คือ
ครับ
I9 บวกโทแพน
ครับสองอย่าง
ทุก10 วันหรือ15วันอย่าให้ขาด
โอเค
ยาวเลยบำรุงไปบำรุงไป ยังไม่ต้องมีตัวอื่นเพิ่มเติม
ครับผม
เพราะแคลเซียมโบรอนมันอยู่ในโปรแคป
ครับ
ธาตุอาหารรองจุลธาตุก็อยู่ในโปรแคป
อืม
แล้วก็อยู่ในสิงห์ใหญ่
อืม
แทบจะครบแล้วไม่ต้องหาอะไรมาเติม
อ่า
นะครับทางใบ2ตัวพอแล้วเดี๋ยวเรามาดูในช่วงประมาณ สัก3เดือนครั้งแล้วกันการตอบสนองการรัดใบอ่อนความเขียวของใบเขาดีขึ้นไหม
ครับผม
แล้วค่อยมาปรับกันตรวจสภาพดินอะไรก่อนแล้วเราก็ปรับกันอีกทีหนึ่ง ดูแล้วจะง่ายขึ้นไหมระบบซานโฮโมเดลเรา
ง่ายขึ้นครับ <laughs> เพราะเมื่อก่อนผมก็ต้องหาแคลเซียมโบรอนเสร็จเรียบร้อยก็สลับมาเป็นสังกะสีสลับมาเป็นธาตุรวมธาตุเสริมถูกไหมครับแล้วก็ หลายอย่างเลย
ไม่มีเรื่องปรับปรุงดินเลย
ไม่มี <laughs> ก็ปรับปรุงดินปีละครั้ง
ฉะนั้นเดี๋ยวฝากให้ FC ด้วยนะครับดูของแปลงพี่ลี่เนี่ยที่ว่าปลูกใหม่แล้วมันเป็นแบบเนี้ยนะมันไม่ไปไหนมันเขียวหลอกตาเราได้เดือนหนึ่งเหลืองอีกแล้วอยู่เงี้ยก็ให้กลับมาดูดินก่อน
ครับ
อย่างแปลงพี่ลี่เนี่ยประวัติต่างๆเราก็ต้องสอบถามกันว่าดินมาจากตรงไหนยังไงมันเป็นอะไรเงี้ยโอเคพอเรารู้ข้อมูลเราก็แก้มันตรง
ครับ
ว่าดินขาดอินทรีย์วัตถุนะครับเรื่อง pH เป็นกรด
อืม
นะครับก็มีการค่อยๆปรับไปแค่นั้นเอง FC แก้ให้ตรงจุดแล้วปัญหาพวกนี้มันจะหายขาด
โอเค
เนาะได้เจอกันทักทีนะพี่ลี่นะ
ได้เจอกันครับ
จดจ้องจ้องกันอยู่หลายเดือนเลย
ใช่ครับ
เป็นไงพี่ลี่วันนี้ฟังข้อมูลของซันโฮโมเดลเป็นพอจะมีความหวังในการทำเพิ่มขึ้นไหม
เริ่มมีความรู้สึกว่าโมเดลที่ให้มามันง่ายมันไม่ต้องนั่นแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผมก็ว่าอยู่ว่าทำตามปกติแต่ทำไมมันถึงมันยังเหลืองอยู่มันยังเหลืองอยู่ ก็โอเคพอคุณกวินมาได้ฟังข้อมูลที่ผม
ครับ
แจ้งว่าเอ้ยมันขาดอินทรีย์วัตถุผมก็เอ้าผมปรับแค่ปีละครั้งเองมันน้อยไปมันน้อยไปจริงๆแล้วก็
ปีละครั้งไม่พอใส่นิดเดียว
ครับ
ใส่แบบพอไอจาม
ห้าสาม3 ถึง 5 โล แล้วแต่คนงานแล้วแต่คนงานจะประทานให้
บอกว่า กวินบอกให้ใส่ที15 กิโล20 กิโล มันถึงจะพอนะ
ครับ
เพราะเราดูสภาพดินโคกเราเงี้ยมันต้องใช้เยอะจริงๆพี่แล้วมันแต่ว่ามันไม่ได้ใส่บ่อย
อืม
ทุกเดือนหรืออะไรเงี้ย
ครับผม
มันประมาณเดี๋ยว3 เดือนเราก็มาดูอาการเงี้ย
ได้
ต้องเติมไหมหรือเต็มที่ก็ปีละ2 ครั้งไม่เกิน3 ครั้งต่อปี
ครับ
เฉพาะเป็นแปลงๆไปนะซีไม่ใช่ทุกแปลงก็ต้องมาใส่บางพวกแปลงดินเหนียวก็ไม่ต้องไปเยอะขนาดนั้น
อ่า อ่า
นะว่ากันไปทีนี้ของพี่ลี่เป็นแปลงดินเขา
นะครับ ครับ
หิน
ดี
เป็นเม็ดๆเลย FC ก็ปรับปรุงตามนี้ใครที่มีปัญหา เหมือนพี่ลี่ก็นำหลักการไปใช้ได้ เนาะ
ครับผมได้เดี๋ยวลองมาติดตามกันอีกครั้ง
เดี๋ยวติดตามกัน ส่งกำลังใจให้พี่ลี่กับพี่ผู้หญิงด้วยนะไปไหนแล้วพี่ผู้หญิง
<laughs> คนเขาแพ้กล้องครับ <laughs>
ครับ FC เดี๋ยวฝากส่วนพี่ลี่ด้วยติดตามกันหน่อยนะครับว่าอีกสัก3
โอเค ได้ครับ
เดือนจะเป็นยังไง
ครับ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
โหเหลืองสวยมากราคาทองกำลังขึ้นเลย
<laughs> แล้วครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ